ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องนะครับ แล้วก็FC ที่กดติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้พามาดู EQ นะครับ EQ ตัวนี้เป็น EQ รุ่นใหญ่นะครับ dbx นะครับ ตัวนี้นะครับ dbx รุ่น 2231 นะครับ เป็นรุ่นท็อปที่มีคอมเพรสเซอร์ในตัวนะครับนี่ครับ มีระบบคอมเพรสเซอร์ในตัวนะครับ ตัวนี้นะครับจะ เป็นตัว ของแท้นะครับ ของแท้มหาจักรนะครับ เป็นของแท้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับว่าของแท้ยังไงฝาครอบ ข้างใน นะครับ ฝาครอบข้างในนะครับ เป็นของแท้นะครับนี่ตัวนี้ของแท้นะครับ ก็ด้านหลังนะครับ มาดูนะครับ ด้านหลัง นะครับ ก็จะเป็น แจ็ค นี่ครับนิวทิกนะครับ นี่ครับของแท้เป็นแบบนี้นะครับ ก็มี serial number dbx นะครับ แล้วก็มันจะ เขียนว่า made in China นะครับ ถ้าเป็นของแท้มหาจักร แต่ถ้าเป็นของก๊อปมันจะเขียน made in USA นะครับ ถ้าเป็นของก๊อปเนี่ยมันจะเป็น made in USA นะครับ ซึ่ง made in USA เราจะดูได้ง่ายๆว่าของแท้ USA จะเป็นยังไงนะครับ แต่ตัวนี้ จะเป็นแท้มหาจักรนะครับ Made in China นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นของแท้แน่นอนนะครับ แต่ว่าเป็นตัวที่ผลิตฐานการผลิตที่จีนแล้วนะครับ เป็นแท้ฐานการผลิตที่จีนนะครับ ตัวหนังสือก็เข้มแดงดีนะครับ นี่ครับ ดูง่ายๆนะครับ ของแท้นะครับ ฝา ก็จะเป็นตัว T นะครับ ข้างในครับ ฝาครอบ นี่ครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็สไลด์ก็ ยังดีอยู่ครับ สไลด์ทุกตัว ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ใช้งานปกตินะครับ ตัวนี้แท้ 2231 นะครับ dbx นะครับ สนใจก็ทักทายเข้ามานะครับ ตัวนี้นะครับ เปิดราคาอยู่ที่ 4,150 บาทรวมส่งนะครับ ตัวนี้นะครับ 4,150 บาทนะครับ รวมส่งนะครับ ของแท้มหาจักรนะครับ dbx นะครับ 2231 นะครับ แท้นะครับ มหาจักรนะครับ สนใจก็ทักทายเข้ามานะครับ สำหรับ EQ นะครับทักทายเข้ามาครับที่ร้านเทคคอมแอนด์ซาวด์อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคามนะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ add ไลน์เบอร์นี้เลยนะครับหรือจะต่อสายตรงก็เป็นเบอร์ 0932093195 นะครับเบอร์ไลน์แล้วก็เบอร์โทรนะครับเบอร์เดียวกันนะครับ ที่ร้านเทคคอมแอนด์ซาวด์อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับหรือจะเข้ามาฟังเสียงได้ที่ร้านนะครับ โดยตรงเลยนะครับก็ได้นะครับ จะลองให้ฟังนะครับ นี่ครับ จะลองให้ฟังนะครับที่หน้าร้านเลยนะครับ ตอนนี้ลองแล้วทดสอบแล้วครับใช้งานปกตินะครับสนใจก็ทักทายเข้ามานะครับ สำหรับ EQ รุ่นใหญ่นะครับ dbx 2231 นะครับแท้มหาจักรนะครับ ตัวนี้ฐานการผลิตที่ไชน่าแล้วนะครับ สนใจก็ทักทายเข้ามาครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ